Oh, dan moet ik even wat ik heb
สวัสดีจ้าพี่น้อง
afzetten.
สวัสดีจ้า อันไปฉีดวัคซีนค่ะพี่พี่น้องไปฉีดวัคซีน
Hi,
ขึ้นขึ้นรถไฟแล้วจ้ะขึ้นรถไฟแล้ว อืมขึ้นรถไฟแล้วค่ะ
Oké, geen probleem.
ไปนำกันพี่น้องไปนำกัน เดี๋ยวสิถ่ายก่อนสิเข้าไปไอ
En gisteravond gewoon meteen, met jullie erbij.
้ หมองหมอเนาะเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งอีกรอบเด้อ จ้ะเด้อ
Maakt niet uit, maar dit zeg ik wel af.
อันนี้ขึ้นรถไฟแล้วจ้ะพี่น้องไปนำกันจ้ะพี่น้องเจอกันอีกรอบเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ
Thuis nog Poortje.
เพื่อนๆต่อรถเมล์อีกรอบจ้ะต่อรถเมล์กว่าจะถึงโรงหมอพี่น้องจ้ะต่อรถเมล์จ้ะต่อรถเมล์มากับคุณสามีค่ะพาสามีพาไปเด้อจ้ะเด้อรถไฟแล้วก็รถเมล์จ้ะพี่น้องเห็นรถเมล์ใกล้ๆสนามบินจ้าเห็นเห็นบ่จ้าไปบ่ไปบ่ไปเมืองใกล้บ่พี่น้อง เห็นบ่เครื่องบินสนาม airport airport <laughs> โอเคจ้ะเดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบแล้วจ้ะพี่น้อง ถึงแล้วเพื่อนๆถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วจ้ะถึงแล้ว ถึงแล้วจ้าถึงแล้วพี่น้องจ้าถึงหม่องฉีดยาแล้ว ลงน้ำแล้วจ้าลงน้ำแล้วเอาซะโอเค ถึงแล้วพี่น้องจ้า <laughs> ถึงแล้วถึงแล้วจ้ะพี่น้องโอ้มืดฝนพี่น้องจ้าเห็นมืดเห็นฝนบ่เห็นฝนบ่มืดตึบเลย อือหือโอเคจ้ะเข้าไปข้างในเขาบ่ให้ถ่ายเด้อพี่น้อง แค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เอ่อ มาบอกก็อาการที่ไปอั่นก็ที่ไปฉีดวัคซีนมาเนาะจ้ะเนาะว่ามันเป็นจั่งใดแหน่เนาะจ้ะเนาะก็ภาพโดยรวมเนาะพี่น้องอ่าไปฉีดวัคซีนมาก็แล้วก็อาการก็โดยรวมก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะก็โอเค มีปวดหัวนิดหน่อยอ่าเวียนหัวแล้วก็อาการแบบอ่อนเพลียก็มีนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะบ่บ่หลายเนาะจ้ะเนาะมีก็อ่อนเพลียนิดหน่อยเราก็กินยาพาราเซตามอลเนาะจ้ะเนาะอ่าแล้วก็อ่าไปได้มื้อที่สองแล้วเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มื้อที่สองอาการโดยรวมก็บ่มีหยังเราไปตั้งแต่มื้อวันศุกร์ประมาณบ่ายอ่าทุ่มหนึ่งเนาะไปฮอดหม้องหม้องโรงหมอที่เขาฉีดวัคซีนเนาะจ้ะประมาณทุ่มหนึ่งเราก็เสร็จ เสร็จประมาณทุ่มนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เฮาก็ต้องรออ่าสิบห้านาทีกับการนั้น ฉีดวัคซีนแล้วเนาะตามกำหนดของเขานั่นแหละเนาะจากไอ้โรงหมอเขาเฮ็ดกันเนาะที่ให้นั่งพักสักสิบห้านาทีเฮาก็นั่งพักช่วงที่เฮานั่งพักฮู้บ่พี่น้องฝนตกแบบ โอ้โหเหมือนกับหลังคาสิทะทะลุมาเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวก็สิมีคลิปเอ่อสิมีอันอันนั้นให้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะจากที่เฮามันไปมาเนาะจ้ะ ก็ โดยรวมก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็ก็มาขอฝาก อ่าพี่น้องที่อ่าบ่ทันได้ฉีดเนาะจ้ะเนาะก็บ่ต้องย้านเนาะจ้ะเนาะก็ ไปจ้ะพี่น้องไปฉีดไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันตัวเราเองเนาะอนาคตข้างหน้าเราก็บ่รู้แม่นเนาะจ้ะ ก็ อ่าของทิลี่ก็ได้ของไวเซอร์เด้อจ้ะของไวเซอร์ก็ขอบคุณที่สามีเพิ่นอ่าเดินเรื่องให้ทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะสำหรับทิลี่เองก็คือสิบ่เป็นเนาะจ้ะแฟนเฮ็ดให้ทุกอย่างจ้ะแล้วเราก็ไปนำกันไปจนถึงโรงหมอนำกัน อ่า อาการโดยรวมของเราทั้งสองคนก็บ่มีหยังหลายจ้ะก็อ่อนเพลียนิดหน่อยเวียนหัวปวดหัวนิดหน่อยเนาะก็บ่มีหยังหลายก็มาขอฝากพี่น้องทุกๆคนที่ยังบ่ทันได้ฉีดเนาะจ้ะเนาะก็บ่ต้องบ่ต้องกลัวเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องย้าน อ่าก็ อ่าก็ฉีดตามกำหนดที่เขาให้ไปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอยู่อยู่ทางอยู่ทางอ่า เมืองนอกเขาจะมีตามตามอายุเนาะจ้ะเนาะตามอายุคนไปเนาะค่ะเนาะจากจากสูงลงต่ำเนาะจ้ะเนาะเขาก็ทยอยทยอยฉีดอยู่เนาะตอนนี้เนาะพี่น้อง อ่าผู้ใดบ่ทันได้ลงนามไปฉีดก็ไปเด้อพี่น้องก็เฮาบ่รู้อนาคตเนาะ แต่อัน ที่พี่น้องเขาฉีดมาหลายๆคนมันก็บ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะก็ อ่าเป็นธรรมดา ก็บางคนก็อาจจะแพ้แน่เนาะเป็นไข้เป็นไข้ตัวร้อนจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะแต่ของทิลี่ก็มีแค่อ่าปวดหัวเวียนหัวแล้วก็เจ็บแค่หม้องฉีดนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะแต่เราก็เอาน้ำอุ่นๆมาประคบเนาะจ้ะเนาะประคบบ่ให้มันแข็งเนาะก็ก็คือวัคซีนที่เราเป็นเด็กน้อยนั่นแหละเวลาเราไปฉีดเราก็ยังมีอาการเจ็บอาการตัวร้อนเนาะจ้ะเนาะก็บางคนก็สิมีแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะแต่แต่สาวทิลีบ่เป็นเด้อจ้ะบ่เป็นก็ ก็รออีกเนาะบางคนก็มามาแพ้อ่าอาทิตย์ที่สองจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะแต่ของทิลีก็รอเบิ่งไปเนาะจ้ะเนาะรอเบิ่งอ่าจักอีกอาทิตย์หนึ่งหรือว่า สองสาม มื้ออีกว่ามันสิมีอาการอิหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะแต่คิดแต่ตอนนี้ก็ คิดว่าบ่มีหยังจ้ะ บ่มีหยังก็ปวดหัวก็เป็นธรรมดานิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะก็บ่หลายขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องก็ฝากพี่น้องทุกคนนะจ๊ะเนาะที่บ่ทันได้ฉีดก็บ่ต้องย้านเด้อจ้ะ ก็ไปฉีดนำไปฉีดซะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเราบ่รู้อนาคตข้างหน้าเนาะ ก็ เอ่อ เอ่อมีไว้ก็อุ่นใจนะพี่น้องแม่นบ่คือจั่งเราไปฉีดวัคซีนตอนน้อยๆแม่นบ่แก้แก้บาดพยักแก้นั่นแก้นี่แม่นบ่เราก็พาลูกพาเต้าไปฉีดแม่นบ่ล่ะอันนี้ตอนนี้ก็มาถึงคิวพวกเราเด้อบัดนี้วัคซีนวัคซีนคนแก่ <laughs> แม่นบ่พี่น้องก็ไปฉีดเนาะจ้ะไปฉีดก็บ่ต้องย้านเนาะจ้ะเนาะ แต่ข่าวนั้นข่าวนี้ก็เราก็บ่ต้องย้านหลายเนาะพี่น้อง ก็ไปเอ่อป้องกันตัวเราเองเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมสาวทิลีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทิลีนำเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> ลืมลืมอีกหน่อยหนึงจ้ะเราไอ้เล่มนี้ก็สำคัญเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเล่มนี้ก็สำคัญ อ่าเฮามีเล่มนี้ไว้ก็ดีเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เดินทางเนาะสำหรับหมู่เฮาที่อยู่ฝั่งยุโรปฝั่ง ฝั่งทางนอกทั้งหลายเนาะจ้ะเนาะเฮามีเล่มนี้ก็สบายเฮาเพื่ออนาคตข้างหน้าว่าเขาจะต้องโชว์อันนี้บ่จังซี้นะจ้ะเฮาก็ต้องมีเล่มนี้ไว้อ่าครอบครัวสาว ครอบครัวของทิลี่มีเล่มนี้แล้วเด้อจ้ะพี่น้องเหลือแต่ลูกชายเนาะลูกชายเขาบ่ทันไปฉีดเขาบ่ทันได้ถึงอายุอ่าเกณฑ์ที่เขาไล่เขาไล่อายุตามอายุลงมาอยู่เนาะจ้ะเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมอันมีถามเอาเล่มนี้นำเด้อจ้ะพี่น้อง โอเคจ้าขอบคุณค่ะเจอกันจ้า